โตโยต้า
อืม
อัลติส หนึ่งจุดแปด ที อาร์ ดี นะครับ หนึ่งจุดแปด ปีหนึ่งสามใช่ไหม
อ้าวสวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสามปีสองพันสิบสามใช่ไหมรถคันนี้ ปีละ
น่าจะใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้
ค่ะ
ไฟโชว์นะครับนะ
ไปโชว์
เดี๋ยวขอ
ก็คือไปที่ศูนย์เขาก็บอกเป็นอันนั้นแหละค่ะอะไรอะ
อืม
น้ำมัน Oxygen Sensor
ไฟ check engine โชว์นะครับ
แพทย์เพื่อทุกคน
ปิดปิดปิดเครื่องเสียงให้หน่อยดิ
ได้ค่ะ
ที่ที่อ้อมฝั่งนู้นก็ได้อ้อม
ชายแบบสม
ไฟ check engine อ้าวเหรอล็อกเหรอ
หลอกได้ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรที่หวังก็พังไป
พอมาไม่มันจะมีเสียงแกงแกงใต้ท้องก็จะให้ช่างช่างแซม
แต่ชีวิตไม่รู้
ปิดปิดเครื่องเสียงเลย
ยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใด ที่ฉัน
อืมก็ไฟ check engine โชว์นะ ก็คงจะ ปิดปิดแอร์เลยครับปิดพัดลมแอร์เออโอเคครับ อ๋อเสียงเสียงวิดวิดวิดนี่เหรอครับ
อันนี้อ่ะค่ะ
นี่สายพงสายพานนะครับ
อันนี้เสียงเครื่องปรับอากาศนี่ค่ะ
อ๋อตอนนี้เลย
เนี่ยพอมาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงมันจะมีเสียงแก้งแซงใต้ท้องด้วยค่ะ คือลูกก็จะรำคาญเสียงเหมือน เหมือนวงแหวนมันเหมือนเขาทำน็อตหลุดเลยคือก่อนหน้านี้เขาเปลี่ยน ตัว
เข้าศูนย์เลยครับ
ใช่อะเขาเปลี่ยนตัวอะไรอะไปสี่ตัว ซึ่งน้องชายบอกว่ามันไม่จำเป็นเลย เสียสองตัวแต่ว่าให้
อัลติสนะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ไฟโชว์แต่ห้องเครื่องพี่ก็ยังแจ๋วอยู่นะครับ
อืม วิ่งไปแสนสามค่ะใช่
หมายเลขไมล์แสนสามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ก็บอกไงที่ที่ไปเช็คกับศูนย์ข้างนั้นนะครับ
มันก็ขึ้นขึ้นไอ้เนี่ยแหละค่ะ
เซ็นเซอร์ใช่ไหมครับ
Oxygen Sensor อะไรเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ตัวที่ น้ำมันแต่ลูกชายเขา
มันมีสองตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็คเจอผมจะบอกนะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเช็คให้ครับ ผม Sam นะครับ
อัธยาศัย
กำลังจะตรวจเช็ค ค่า Error Code นะครับ โตโยต้า อัลติส ปี สองพันสิบสาม นะครับ ไฟเครื่องโชว์ที่หน้าปัด เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เครื่องมือก็จะถามนะ Corolla Matrix Matrix นี่ที่อเมริกานะครับ Matrix นี่ผมจะคุ้นเคย Always Levy ตรงนี้จะต้องเป็น Corolla นะครับ เครื่องเท่าไหร่นะ พันแปด เหรอ
น่าจะประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น
เครื่อง พันแปด นะครับ วิสมาคี เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เครื่องยนต์เจอปัญหาสามรายการ ผม Sam นะครับ วันนี้เป็น เป็นวัน เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะโอเค
โตโยต้า อัลติส นะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ก็ไฟ check engine โชว์ ผมกำลังตรวจเช็คอยู่ ปัญหาเจอละ ก็คือเครื่องยนต์มีปัญหาอยู่สามรายการ เอ บี เอส ไม่มีปัญหานะครับ ระบบเกจวัดมิเตอร์ต่างๆไม่มีปัญหา Cruise Control ไม่มีปัญหา พวงมาลัยไฟฟ้าไม่มีปัญหา Air Condition ก็ไม่มีปัญหา มันจับระบบการขโมยได้ แต่ว่ามัน มันรุ่นนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ นะครับ ประตูหน้าต่าง พวกมอเตอร์ต่างๆก็ไม่มีหามาดูได้ครับ
ค่ะ
นะครับ อ่า เสร็จ อ่า เนี่ย ข้อมูลของนั่นนะครับ
ไหนคะที่ที่มีปัญหามันจะขึ้นตรงไหนอ่ะ
เนี่ย สีแดงเครื่องยนต์
อ๋อ
เครื่องมือผมก็จะ จะ จะดีกว่าของน้องชายพี่ เดี๋ยวผมดูปัญหาให้ว่าเกิดอะไรขึ้นของผมมันตรวจเช็คได้เก้ารายการ
อันนั้น ค่ะอืม
ก็คือเครื่องยนต์มีปัญหา เอ บี เอส ไม่มี
ค่ะ
เกจวัดมิเตอร์หน้าต่าง เอ่อ เกจวัด เกจวัดต่างๆไม่มีปัญหา Cruise Control ไม่มีปัญหา พวงมาลัยไฟฟ้าไม่มีปัญหา Air Condition ไม่มีปัญหา ระบบการขโมย มันจับแปลกๆ ผมไม่รู้ว่าไอ้ คือเครื่องมือเนี่ยมันของอเมริกา
อืม
นะ ตัวถัง body ก็ไม่มีปัญหา ประตูหน้าต่างก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือพูดง่ายโดยรวมรถเก้ารายการเนี่ยมีปัญหาหนึ่งรายการ ก็คือเครื่องยนต์ ก็ตามที่ไฟ check engine โชว์หน้าหน้าปัดนั่นแหละ ทีนี้เราดู detail เครื่องยนต์มีปัญหาอยู่สามรายการ
อ๋อมันจะขึ้นตรงแดงๆเลยเหรอคะว่าสามอืม
ครับผม ก็ผม Sam นะครับ ก็ประเด็นคือ อัลติสคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ไฟ check engine โชว์ที่หน้าปัด พี่เจ้าของรถเอาเข้าศูนย์แล้วแหละ แต่ว่า ไม่ชัวร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยวิ่งมาหาผมนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ ห้องเครื่องสะอาดเลย วิ่งแสนกว่าโล เครื่องมือตรวจจับได้ว่าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ มีปัญหาอยู่สาม สามรายการ อ่า มีปัญหาอยู่สามรายการก็คือ Catalytic Converter เสียครับ พี่ถ่ายรูปไว้ได้ให้น้องชายดู เซ็นเซอร์ไม่ได้เสียครับ
อืม
โชคดีแล้วแหละที่มาหาผมอะ
ตรงไหนคะที่ catalytic อะไรที่
ตัวกรองไอเสีย พี่ถ่ายหน้าจอเลยครับ เดี๋ยวให้น้องชายดู
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือสรุปแล้วรถคันนี้ไม่มีอะไร Catalytic Converter มันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน โดนความร้อน เมื่อตอนนี้แปลความแปลความหมายเป็นไทยง่ายๆก็คือ Catalytic Converter เนี่ยมันกรองไอเสียไม่ได้
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
นะครับ รถคันนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่น เซ็นเซอร์ไม่ได้เสียนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไป เพราะถ้าเซ็นเซอร์เสีย ถ้าสมมติถ้าศูนย์บอกเซ็นเซอร์เสียเปลี่ยนที่ศูนย์ตัวก็คงหลายตังค์ ก็ถือว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็ตรงประเด็นนะครับ ก็ฝากถึงน้องๆแฟนคลับแฟนเพจผมทั้งหลายดูดูนะครับกรณีนี้ง่ายๆเลย ถ้าใครเช็คโค้ดไม่เป็นก็ตีว่าเซ็นเซอร์เสีย ทั้งที่จริงๆแล้วเซ็นเซอร์ไม่ได้เสียนะครับ Catalytic Converter เสื่อมสภาพนะครับ เสื่อมตามอายุการใช้งาน ปัจจุบันรถบ้านเราจะเป็นอย่างนี้บ่อยมาก ฝั่งนี้ ไอ ดี แคทก็ยังอยู่ฝั่งไอเสียฝั่งหลังนู่นนะครับ
ต้องรื้อเครื่อง
ไม่ต้องขึ้นใต้ท้องครับผม
อ๋อ
ยกห้อยขึ้นแล้วก็อยู่ใต้ท้อง อ่าจะมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่ที่ cat สองตัวบนกับล่างอ่ะแล้ว cat ลูกนั้นก็คือตัวกรองไอเสีย
อืม
cat ลูกนั้นเสีย คิดว่าในส่วนคงคงหลักหมื่นนะ แต่ถ้าผมแนะนำคือไม่ต้องไปเปลี่ยน ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์
ค่ะ
แต่ถ้าเซ็นเซอร์เสียมีผลต่อเครื่องยนต์
อื ม
แต่ถ้า Catalytic Converter เสียมีผลต่อบรรยากาศของโลกเรา
ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยน
ก็คือ อ่าจริงๆแล้วถ้าโลกสวยก็ต้องเปลี่ยน แต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่คนโลกสวยใช่ไหมเราพูดตามหลักวิศวกรรม ก็คือ Catalytic Converter มันไม่มีไม่ได้ส่งผล อะไรกับเครื่องยนต์หรอก มันแค่กรองไอเสียให้ได้มาตรฐานแล้วปล่อยทิ้งทางด้านหลังเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ถ้าถ้าไม่เปลี่ยน
นะครับผม Sam ถ้าไม่เปลี่ยนไฟก็ต้องโชว์อยู่
เครื่องยนต์ก็จะโชว์ตลอด อ่าก็ไม่เป็นไร
ถ้าถ้าถ้าอยากแก้ไฟโชว์ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยน cat คนละเรื่องกับเซ็นเซอร์นะ
อ๋อค่ะค่ะ
คนละตัวกับเซ็นเซอร์ ต้องเปลี่ยน cat ถ้าเปลี่ยน
อ่า
cat ก็ต้องกำเงินหลักหมื่นผมจำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ศูนย์ขายเท่าไหร่ แต่ว่าค่อนข้างจะแพง สองหมื่นนะ อ๋อ นะครับ
พูดเหมือนกันแต่ว่าน้องชายก็พูดพูดเหมือนช่างแสมว่า
ก็ catalytic สองหมื่นนะ
ถ้าเราไปไปร้านท่อไอเสียพวก
ไม่ได้ไม่ได้อย่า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 เลย
อ๋อเหรอคะ
อ่ะฮะอย่าอย่าอย่าเลยครับ ใครพูดกับผมเรื่อง cat แล้วบอกไปร้านท่อไอเสียนี่ผมรีบตัดบทก่อนนะครับ นะครับ เป็นเป็นความเชื่อผิดๆนะครับ ที่ว่าพอ cat เสื่อมเราจะไปทะลวง cat นู่นนี่นั่นยิ่งทะลวงยิ่งออกทะเลนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันมีหน้าหลังประกบอยู่ ถ้าทะลวง cat เมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าไอเสียออกมา flow flow เกินค่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเซ็นเซอร์จับ report ทันทีนะครับ ก็ไฟ check engine ก็จะโชว์ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ คืออยู่เฉยๆดีสุด ยกเว้นถ้าจะขายรถหรือว่ารำคาญก็อาจจะไปหา cat มือสอง
อืม
แก้ขัด cat มือสองอาจจะใส่ได้เดือนสองเดือน ช่วงเราขายรถก็รอดไปนะครับ
แต่ก็คือไม่มีผล
ไม่มีผลไม่ผลนะ
ช่างแซมบอกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ว่าไฟเครื่องยนต์จะโชว์ตลอด
ครับไม่มีผล ไฟเครื่องยนต์โชว์เพราะว่านี่นี่ก็คือเป็นเป็นเป็นสาเหตุเป็นเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งของของระบบ
ก็ไม่ต้องไปมายถ้าไม่รำคาญ
check engine ไง
ใช่ ค่ะ
check engine จะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดนู่นนี่นั่น
อือฮึ
ถ้ามัน เสื่อมสภาพหรือว่าถ้ามัน มันไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานมันก็รายงาน report ไปที่หน้าจอนั่นแหละ ก็คือมีไฟ check engine โชว์เตือนนะครับ ถ้าเราจะ ignore เราจะเฉยๆทำไม่รู้ไม่ชี้ก็ได้ เพราะมันไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์ แต่ว่ามันมีผลต่อที่บอกไอเสียบรรยากาศของโลกเรา
อือฮึ
อาจจะปล่อยไอเสียเหม็นหน่อย ถ้าเรา จอดคันนี้จอดเอาหน้าเอาท้ายเข้าเข้าเข้าบ้านอ่ะ
อือฮึ
มันจะมีกลิ่น เช้าเช้าสตาร์ทก็จะมีกลิ่นอะไรต่างๆโอเคนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ
อืม
ก็สรุปว่าถ้าใครเจอโค้ดแบบนี้ถ้าโลกสวยก็ไปเปลี่ยนกำเงินไปเลยคันนี้ เครื่องพันแปดก็สองหมื่นบาทที่ศูนย์แต่ถ้าจะทำไม่รู้ไม่ชี้บ้างก็ไม่เป็นไร
หมื่น
ช่วงนี้ก็ประหยัดได้ก็ประหยัดไป นะครับ ผมให้ดูชัดๆนะครับ ขึ้นสามโค้ดเลย ลบก็ไม่หาย ลบหายแต่เดี๋ยวพอวิ่ง เดี๋ยวขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
นะครับ พอความเร็วอุณหภูมิอะไรต่างๆได้ที่เดี๋ยวมันขึ้นอีก โอเคนะครับน้องๆครับ นี่เป็นรถเดิมๆนะครับ Altis Altis เนี่ยเป็น จะเป็นรถตลาดนะครับ รถดีที่น่าใช้จะมีเครื่องพันหกกับพันแปด
อันนี้เขาแต่งสปอร์ต
เออ อันนี้สปอร์ตมาจากโรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตัวนี้เป็น
แต่งมาจากโรงงานเลยข้างในพวงมาลัย
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องอ่าตัวเครื่องพันแปดนะครับพันแปดก็ถือว่าโอเคอ่ะมันก็
สวย
เหมาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย มันก็เหมาะสมกับตัวถัง body หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ นิวตันเมตรก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเป็น หนึ่งพันหกร้อย ก็จะอืดๆหนืดๆหน่อยนึง ถ้าน้องๆจะซื้อรถ มือสองใช้แล้วไปเจอคันนี้นะครับ ผมก็แนะนำถ้าราคาที่ไม่แพงแนะนำซื้อเลย ข้อเสียนะครับ มันมีอย่างเดียว แฟนคลับของ โตโยต้าฟังไว้นะครับ ข้อเสียของรถอัลติสรุ่นนี้ก็คือช่วงล่างด้านหลังที่เป็นคานแข็งนะครับ ในขณะที่ Civic ที่เป็นคู่แข่งเนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบอิสระ multi-link คันนี้เนี่ยเป็นคานแข็งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกัน เห็นไหมครับ นั่นคือคานแข็ง อ่า จริงๆแล้วเนี่ยจะว่าเป็นเป็นเป็นข้อเสียก็ไม่ใช่หรอกนะครับ ก็ว่าระบบคานแข็งคานแข็ง torsion beam เนี่ยมันประหยัด แต่ว่าอัลติสตัวใหม่จะเป็นอิสระนะครับ โตโยต้าก็ อัปเกรดขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ